กลับมาแล้วนะคะกับการลองแป้งนะคะ รอบนี้จะเป็นของจุฬาเฮิร์บสีแบบนี้เลย อันนี้ก็คือกล่องข้างนอกของมันนะคะ ชื่อรุ่นก็คือ Watermelon Filter Fit Matte Control Powder นี่กล่อง ส่วนตลับ อันนี้เราซื้อแบบตลับทดลองมานะคะ สีหวานมาก นี่ค่ะ สีแป้งข้างในจะเป็นแบบนี้ สีที่เลือกมา ก็จะเป็น Yellow Beige สี Yellow Beige ขออนุญาตทาครึ่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ ทาแล้วยังไม่ได้ทา finish ผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็น่าจะคุมมันได้ประมาณนึง แต่ที่เห็นก็คือมันบางเบาดี เบลอผิวได้โอเค เบลอร่องแบบจางๆ พวกร่องแบบที่ไม่ได้ร่องหนาอะไรอะค่ะ โอเค ปกปิดได้ดี อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผิวสวยนะ ซื้อกันได้เลยนะคะ เข้าไปลอง ต้องลองต้องลอง